สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เรามาคุยก่อนเกมครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากห่างหายกันไปนานครับหลังจากพักเบรกทีมชาตินะครับในสัปดาห์นี้ครับในที่สุดศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็กลับมาเตะเป็นปกติครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาคุยก่อนเกมนะครับเรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านนะครับเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจอย่างมากครับสำหรับเกมนี้ โดยผู้ตัดสินในเกมนี้ครับได้แก่คิดคาวานาสครับ วี เอ อาร์ เป็นสจวตแอดเวลครับสถิตินะครับสี่นัดล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นฝั่งเรือใบชนะได้สองเกม แล้วก็ฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลชนะได้สองเกมครับถือว่าสถิติสูสีกันอย่างมากครับสำหรับสองทีมนี้มาดูความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันดีกว่านะครับลูกทีมของเป๊ป กัวเดียโอล่านะครับนัดล่าสุดเนี่ยอ่านะครับทำได้เพียงแค่เสมอกับเชลซีไปอย่างสุดมันนะครับด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สี่ แต่ทว่าปัจจุบันก็ยังแข่งไปแล้ว สิบสอง เกมครับมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ครับโดยเกมนี้นะครับมีนักเตะเนี่ยที่เรียกว่าบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียวครับหลังจากนะครับไปรับใช้ทีมชาตินั่นเอง อย่างไรก็ตามครับตัวหลักๆนี่ก็ถือว่ายังคงพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเป๊ป กัวเดียโอล่าทั้งหมดนะครับโดยเกมนี้ครับนักเตะตัวหลักๆที่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับก็น่าจะเป็นเควินเดอบรอยครับมัตเตโอโควาซิชจอห์นสโตนอะไรพวกนี้นะครับส่วนนักเตะที่รอเช็คความฟิตครับจะเป็นเอเดอร์ซอนนาธานอาเก้เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์แล้วก็ มาเชอุสนูนเยสนะครับซึ่งฮาแลนด์เนี่ยเรียกได้ว่าเห็นภาพลงมาซ้อมแล้วนะครับคาดว่าน่าจะพร้อมครับสำหรับเกมนี้ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเป๊ปทั้งหมดครับโดย line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์ซอนโมราเลสนะครับกองหลัง สี่ คนครับคายวอลเกอร์กัปตันทีมครับรูเบนดีอาร์ตมาริโอกาคานยี่ครับแบ็กซ้ายเป็นยอสโกกวาดิโอครับกองกลางเป็นแบรนาโดซิวาครับจับคู่กับโรดี้แนวรุกเป็นฟิลโฟเดนเจเรมี่โดกูฮูเรียนอาวาเรสครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ริงเบลฮาแลนด์มาดูความพร้อมของฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างครับปัจจุบันรั้งอันดับสองของตารางพรีเมียร์ลีกในเวลานี้นะครับตามหลังจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้อยู่หนึ่งคะแนนก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะนะครับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับผลงานยังคงร้อนแรงนะครับโดยเกมนี้ครับนักเตะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวครับส่วนนักเตะที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็จะเป็นเตียโก้คันทาร่าครับสเตฟานไบเซติชแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันครับส่วนรอเช็คความฟิตนะครับก็จะเป็นโจโกเมสเคอร์ติสโจนแล้วก็ไรอันกาเวนเบิร์ดครับส่วนรายอื่นๆเนี่ยพร้อมเป็นตัวเลือกครับให้กับเจอร์เกนคล็อปทั้งหมดครับโดย line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาเป็นเทรนต์นะครับเซนเตอร์เป็นโกนาเต้จับคู่กับฟานได แบ็กซ้ายเป็นซิมิคลาสครับกองกลาง สาม คนเป็นโดมินิกโซบอสไลครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็น่าจะเป็นไรอันกาเวนเบิร์สครับแนวรุกเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุยส์ดิอาซแล้วก็หน้าเป้าเป็นดาร์วินนูนเยสครับโดยผลการแข่งขันครับที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับโดยช่วงหลังเนี่ยสถิติบอกว่านะครับเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ครับเป็นฝั่งที่ทำได้ดีกว่าครับเอาชนะมาแล้วสองเกมติดแล้วนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่ายังคงทำได้ยอดเยี่ยมครับไม่แพ้ใครมานานส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเองครับผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือนในซีซั่นนี้นะครับถือว่าไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ครับแต่สภาพความพร้อมของทีมครับในเกมนี้เนี่ยถือว่าดูได้เปรียบมากกว่านะครับจัดตัวหลักลงสนามได้แทบจะฟูลทีมขณะเดียวกันเจ้าบ้านเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตนักเตะหลายรายเลยทีเดียวอาจจะมีการปรับทัพครับสำหรับเป๊ปแต่ด้วยคุณภาพของตัวสำรองนะครับคาดว่าน่าจะแทนที่กันได้แบบไม่มีปัญหานะครับโดยเกมนี้ครับอยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้มากกว่ากันนะครับแม้ว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะมีความพร้อมน้อยกว่าแต่เชื่อว่าครับน่าจะเอาอยู่แล้วก็ทีมเยือนเองก็ไม่น่าจะบุกมาเสี่ยงนะครับเปิดเกมบุกใส่ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วก็มีโอกาสครับที่จะแบ่งแต้มด้วยผลเสมอกันนะครับแต่เชื่อว่าครับเกมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องสู้กันอย่างสูสีและก็สนุกแน่นอนครับแต่สุดท้ายแล้วครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปแบบสนุกละกันครับฟันธงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งลิเวอร์พูลหนึ่งครับโอเคครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับคู่นี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากข้อมูลเนี่ยผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผมดูบอลให้สนุกกันนะครับ